ไหนโรงเรียนไหนชูสามนิ้วตอนร้องเพลงชาติบ้าง
มี ตอนนี้นะครับเราเห็น
ไหนชูสามนิ้วเลยชูสามนิ้วเลย
มีนักเรียนมาเพิ่มอีกคนนะครับ มีนักเรียนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งสวัสดีครับพี่ช่อ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร่วมกับน้องๆนักเรียนด้วย
ค่ะทุกคนค่ะทุกคนว่าสามนิ้วมันอันตรายไหมคะ
ก็พยายามจะทำหน้าให้เด็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กลัวเขาไล่ออกจากม็อบนะคะ
ผูกเปียมาด้วยวันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
ไปได้ไหมคะ
มาคนเดียว จริงๆ เปียเนี่ยถักมาจากบ้านเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามทำตัวกลมกลืนกับเด็กแต่โบเนี่ยมาถึงโดนเด็กจับผูกคือเดินเข้ามาโดนเด็กลงบอกว่าพี่ช่อต้องผูกโบขาวค่ะแล้วก็ผูกให้ดิฉันเสร็จสรรพ
สามนิ้วนี่ตึกจะถล่มไหมคะ ไหนขอสภาพหน่อยค่ะมาคะ ในการศึกษาลูกของนักเรียนกันคะ
แล้วเห็นน้องๆมาทำกิจกรรมแบบนี้แล้วในฐานะที่เราทำงานเรื่องการเมืองมาแล้วก็เป็นแบบเคยผ่านวัยของน้องๆเหมือนกันรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเราน่าจะเกษียณอายุแล้วไปเปิดร้านขายขนมได้แล้วนะ
ชูสามนิ้วนะชูสามนิ้วไว้
แล้วก็ปล่อยให้การเมืองเป็นเรื่องของเด็กนักเรียนนักศึกษาประชาชนไปแต่ซีเรียสก็คือเราตื่นเต้นมาก
ไหนใครบอกว่านักเรียนตรงนี้เป็นนักเรียนส่วนน้อยนะ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยพี่อยู่มัธยมเนี่ย
เขาบอกว่าเราเป็นแค่ 1%ของนักเรียนทั่วประเทศ
เรายังแบบ แต่งคอสเพลย์อ่านการ์ตูนคือเป็นยุคที่ไม่มีใครสนใจการเมือง
มันจริงไหมคะ
ใครที่ออกมาเรียกร้องอะไรเนี่ยเป็นพวกตลาด
จริงไหมคะ
เป็นพวกที่อยากทำตัวเด่น แต่ปัจจุบันนี้คือตรงข้ามเลย คือการสนใจการเมืองเนี่ยคุยกับน้องๆหลายคนเขาบอกว่าการคุยเรื่องการเมืองตอนนี้ในโรงเรียนเป็นเรื่องปกติมาก
เนี่ยเข้าทวิตเตอร์บ้างนะคะ
ซึ่ง มันคือสิ่งที่ประเทศประชาธิปไตยควรจะเป็นใช่ไหม
ทุกคนทุกคนคะ
ไม่ว่าจะเด็กจะผู้ใหญ่ก็ตื่นตัวสนใจและอยากมีบทบาทในทางการเมือง
ตอนนี้หนูรู้หนูมันเลวขึ้นอันดับ 2 เทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยแล้วนะคะดูค่ะ
วันนี้เรามาเห็นนะ อย่าเรียกมันว่าม็อบเลย เรียกมันว่าเป็น ห้องเรียนทดลองขนาดใหญ่ที่เป็นการทดลองทำหน้าที่พลเมือง เรียนรู้การทำหน้าที่พลเมืองของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็พวกคุณอย่าคิดว่าเขาเรียกร้องแค่เรื่องทรงผมหลักสูตรข้อสอบอะไรต่างๆนะไปคุยกับแต่ละคนเนี่ยเขาเชื่อมโยงกันหมดบอกว่าทั้งหมดนี้คือระบบที่กดขี่ระบบที่อำนาจนิยม ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเรื่องการบังคับให้เขา ทำทรงผมที่จริงๆแล้วไม่มีกฎหมายไหนระบุว่าให้ว่าต้องพวกเขาต้องทำเลย กับการที่สวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่มาจากการแต่งตั้ง กับการที่ คนออกมาเรียกร้องแล้วติดคุกทั้งหมดคือเรื่องเดียวกัน คือเรื่องของการที่คนมีอำนาจมากกว่ากดขี่คนที่มีเสียงเบากว่ามีอำนาจน้อยกว่าในสังคม
แล้ววันนี้คือ ก็จะอยู่จนถึงจบเลยใช่ไหมครับพี่ช่อ
อยู่จนถึงจบ เพราะว่านี่ตอนนี้สิ่งที่อยากดูมากที่สุดก็คือการดีเบต ระหว่างรัฐมนตรีณัฐพลกับน้องมิน ซึ่งดิฉันเป็นแฟนคลับน้องมินขอโทษด้วยนะคะท่านณัฐพลแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่านะคะ
โอ้ยทะเล
เพราะว่า
พี่หล่อพี่หล่อ
ฟังแถลงข่าวเมื่อตอน 11 โมงเที่ยงที่ผ่านมาเราก็งงว่าเอ๊ะคือตกลงรัฐมนตรีจะไม่มาแล้วใช่ไหมคือว่าแถลงข่าวแล้วจบขนาดพูดฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็ตรงนี้นะเขาบอกว่าเขาก็ค่อนข้างเชื่อว่ารัฐมนตรีน่าจะเทแล้ว แต่ว่าเรายังมีความหวังอยู่ เพราะว่า
spoil ค่ะ spoil ไหนตอนเด็กต้อง
การพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยขั้นต่ำสุดคือขั้นต่ำสุดของสิ่งที่รัฐมนตรีต้องทำในฐานะผู้ที่รับใช้ประชาชนนะ
ฟังเพลง ใครเคยฟังเพลงเด็กโอ้เด็กดีบ้าง
คือถ้าคุณแม้แต่จะออกมาแลกเปลี่ยนแสดงความเห็น กับนักศึกษากับนักเรียนเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นรัฐมนตรีต่อไปได้ยังไง
โรงเรียนเขากรอกหูเราทุกวันเลย
แล้วเรื่องข้อเรียกร้องของน้องๆครับเกี่ยวกับเรื่องของการหยุดคุกคามนักเรียนมีการปฏิรูป การศึกษาแล้วก็เรื่องของการกฎระเบียบที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ย ในฐานะที่เราเป็น activist แล้วก็ทำงานเรื่องสังคมมาตลอดพี่ช่อว่า มันเป็นการ movement ครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ของไทยไหมฮะ
การเรียกร้องของนักเรียนไม่ใช่เรื่องใหม่ตั้งแต่หลัง 2475 การประท้วงแรกที่เกิดขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลง 2475 ก็คือการประท้วงของนักเรียนสตรีวิทยาเป็นนักเรียนมัธยมปลายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการเรียกร้องของนักเรียนอย่าไปตื่นเต้นกับมัน มันอาจจะหายไปนานแต่มันมีอยู่เสมอเพียงแต่ว่าในวันนี้เราเห็นความหวังมากที่สุดที่เราเคยเห็นมาเพราะว่าคนที่กล้าออกมาเรียกร้องมันมีมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันไม่มียุคไหนที่นักเรียนนักศึกษาตื่นตัวกับการเรียกร้องตื่นตัวกับการแสดงพลังของตัวเองในฐานะเจ้าของประเทศมากขนาดนี้ข้อเรียกร้องของน้องๆนักเรียนเนี่ยเอาแค่ข้อแรกหยุดคุกคามนักเรียนมันก็สอดคล้องกับประชาชนปลดแอกนะก็คือหยุดคุกคามประชาชน ถ้าต่ำสุดแค่นี้ยังทำไม่ได้พี่ไม่รู้ว่านักเรียนเขาจะเรียกร้องยังไงเวลาเขาเจอรัฐมนตรีนะแต่ถ้าใจเป็นใจพี่นะพี่คิดว่าอันนี้เป็นอัลติเมตัมแล้วมันเป็นข้อเรียกร้องที่เป็นเด็ดขาดแล้วว่าถ้าแค่ให้นักเรียน เลิกถูกคุกคามหยุดการคุกคามนักเรียนในโรงเรียนถ้าคุณรับปากและคุณทำให้เรื่องนี้ยุติลงไม่ได้คุณไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีแล้ว
แล้ว หมายถึงว่าแล้วในอนาคตน่ะพี่ชอบมองว่าแบบ พลังแบบนี้มันจะสามารถไปรวมกับเยาวชนที่เป็นนักศึกษาที่กำลังเรียกร้องเรื่องการเมืองด้วยไหมครับมันเกี่ยวข้องกันไหม
พี่คิดว่าไม่จำเป็นต้องถามเลยว่าในอนาคตเขาจะรวมกันได้ไหมกับนักศึกษา ทุกวันนี้การเคลื่อนไหวแม้ว่าขบวนการนักเรียนจะเคลื่อนไหวอิสระของเขาขบวนการนักศึกษาจะเคลื่อนไหวอิสระของเขาแต่เราเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาคือหนึ่งเดียวกันเป็นพลังในฐานะประชาชนสุดท้ายแล้วมันไม่มีการเคลื่อนไหวของนักเรียนเฉพาะนักเรียนการเคลื่อนไหวของนักศึกษาเฉพาะนักศึกษามันคือการเคลื่อนไหวของประชาชน คุณถามเด็กแถวนี้สิเขาไปชุมนุมประชาชนปลดแอกไหมเขาไป คุณถามประชาชนปลดแอกสิมาตรงนี้กี่คนตรงนี้มีผู้ใหญ่กี่คนตรงนี้มีนักศึกษากี่คนเต็มไปหมดนะคะสุดท้ายแล้วมันคือการเคลื่อนไหวของประชาชนและพวกเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสมอ
แล้วแบบว่ามันมีข้อสังเกตที่บางฝ่ายเขาบอกว่ามันเป็นเพราะสื่อโซเชียลล้างสมองเด็กหรือว่ามีแบบนักการเมืองมีนายทุนที่แบบพยายามจะล้างสมองให้เด็กต่อต้านรัฐอะไรเงี้ยครับสร้างความไม่มั่นคงให้กับรัฐเนี่ยพี่ชอบมองประเด็นนี้ยังไง
คุณคิดว่าเด็กนักเรียนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนวันละกี่ชั่วโมง การล้างสมองเด็กที่ทำอย่างใช้ภาษีประชาชนกินเวลาของเด็กมากที่สุดก็คือระบบการศึกษาของประเทศไทยคุณลองไปถามเด็กแถวนี้สิว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกล้างสมองโดยนักการเมืองหรือโดยหลักสูตรการศึกษาโดยหนังสือประวัติศาสตร์ที่เขาเรียนในโรงเรียนกันแน่พี่คิดว่าสิ่งที่น่ารังเกียจและควรที่จะยุติโดยเร็วที่สุดก็คือการล้างสมองเด็กโดยใช้หลักสูตรโดยใช้หนังสือเรียนประวัติศาสตร์แบบที่เด็กเจออยู่ในทุกวันนี้
โอเคครับผมก็เดี๋ยวติดตามบรรยากาศต่อครับขอบคุณมากครับพี่ช่อครับขอบคุณครับ
โอเค โอเค
อ้าวนั่งเลยค่ะ
คุณธนาธรยังไม่มาใช่ไหม
ได้เลยค่
ไม่ได้มาค่ะวันนี้ทำงาน
อ๋อโอเคครับ
ะ
ข้างหลังขยับแถวหน่อยนะค
แล้วพี่ช่อมาคนเดียวนะครับวันนี้นะครับ
ถอยหน่อ
ะ
ก็
ยนะถอยหน่อยนะค่อยๆนั่งนะคะ
มาใน costume เป็นเด็กนักเรียนนะครับแต่ง
ทุกคนไม่ต้องรีบ
เป็นเด็ก homeschool
เป็นเด็ก home school นะครับ
รบกวน
เพราะว่าหาชุดนักเรียนไม่เจอก็เลยแอบไปว่าเป็นเด็ก
ตั้งแถวต่อหน้าเด็กนะคะ
homeschool ค่ะแบบว่าใส่กางเกงยีนใหญ่ๆเสื้อใหญ่ๆเห็นเด็กสมัยนี้เขาแต่งตัวกัน
มีใครยังไม่ได้เทป
ใช่
แบบนี้
ติดที่โรงเรียน
ใช่ใช่ใช่เนี่ย home school ไปแต่งอย่างเงี้ยไม่ถักบงถักเปียเนียนมาก
ใครยังไม่ได้เทยกมือนะใครยังไม่ได้เท
แล้วก็นั่งกับน้องๆด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะครับคุณช่อพรรณิกาวานิชนะครับผมคณะทำงานของ
เอาไหนกาดอยู่ไหนคะรบกวนกาดยกมือหน่อยค่ะ
คณะก้าวหน้านั่นเองครับ
กาดค่ะกา
แล้วก็
ด
เดี๋ยววันตอนนี้นะครับ ก็สำหรับเวทีนะครับก็คิดว่าใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกว้างๆนะครับว่า สำหรับนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับที่
อ่ะ เราแบบ
บริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
ย้อน เวลากันอีกสักรอบแล้วกันเนาะ
เนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดนะฮะแล้วก็เป็นในช่วงของวันหยุดยาวด้วยนะครับผม
โอเคค่ะ
ก็
ตอนนี้เราขออนุญาตตามหาคนก่อนนะคะ
ยังมี นักเรียนที่มาเดินทางมาร่วมกิจกรรมกันครับ
คุณ บอสคุณพลอย คุณเมนูนะคะ รบกวนเข้าไปในกระทรวงหน่อยค่ะ หลังเวทีค่ะ หลังเวที โทษค่ะ หลังเวทีค่ะ บอสพลอยเมนูนะคะ หลังเวทีค่ะ
ย้อนเวลากลับไปละกันเมื่อเช้าเขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละคิดเหมือนเราเขาบอกว่าดีเบตมันคือสองฝั่งมันคือสองฝั่งมาตีกันความเห็นไม่ตรงกันเขาบอกเขาคิดเห็นเหมือนเรา เขาพูดว่าเขาอะยังอยากให้มีชุดนักเรียนอยู่แล้วเราอยากให้มีชุดนักเรียนไหมคะ ไม่มีชุดนักเรียนแล้วมันเหลื่อมล้ำเหรอ